A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer streams games นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาเป็นดาราหรือว่านักร้อง1วันกันค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเจออะไรบ้าง ก่อนจะไปดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เรามาเลือกรถดีกว่า ตอนที่เราจะไปร้องเพลงนะคะ มาเลือกรถกันดีกว่ารถอันไหนดีเอ่ย อันนี้ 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 เอาอันนี้ละกันนะคะ เรานะคะก็มาถึงที่คอนเสิร์ตของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้า ห้องแต่งตัวของเราไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันตรงนี้ละกันนะคะ โอเคค่ะ เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะต้องไปโชว์แสดงโชว์นะคะ หรือว่าร้องเพลงนั่นเองค่ะ
Wow.
ไปกันตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ตรงนี้นะคะ เพลงนี้แล้วกันนะคะ เรานะคะก็ร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย แต่ว่าก่อนกลับบ้านนะทุกคน เราเนี่ยจะต้องไปแวะเซเว่นกันดีกว่า อยากกินของอร่อยๆที่เซเว่นไปเจอกันที่เซเว่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไปเจอกันที่เซเว่นจ้ะ เรามาถึงเซเว่นแล้วนะ
FC หนูติดตามพี่อยู่นะคะหนูติดตามพี่อยู่
สวัสดีค่ะพี่ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ลายเซ็นให้ถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายตอนนี้เลยได้ไหมคะ ใช่ใช่ขอถ่ายตอนนี้ได้ไหมคะ
นะคะ ไม่อยู่แล้ว ปล่อยเถอะนะ ปล่อยฉันไป
ไม่ปล่อยค่ะไม่ปล่อยคะ
หนูต้องได้ถ่ายรูปกับพี่ก่อนนะ <sighs> เหนื่อยจัง วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย